วันนี้จะเริ่มต้นด้วยการ ถาม อารมณ์ผู้ปฏิบัติ แล้วว่าความปฏิบัติ ต่อเนื่องกันมาบวช เจ็ดวัน ครูเกียวก็มาครั้งที่สองแล้วก็พาเพื่อนมา ครั้งที่หนึ่งแต่ว่า ความเจริญก้าวหน้าในธรรม เดี๋ยวก็จะได้ ถาม เรื่องภาวะธรรมว่า มาอยู่ มาปฏิบัติ ภายใน เจ็ดวันนี้สรุป ว่าเป็นยังไงบ้าง โตเกียว จากโตเกียวก็ ปฏิบัติ สรุป ในภาคปฏิบัติ ดูที่ว่า เป็นไงไอ้บ้างโดยองค์รวมกันเลย
กราบอาจารย์แม่และ แม่แม่ทุกท่านค่ะ ขอโอกาสจากอาจารย์แม่ค่ะ ก็มาปฏิบัติครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ตอนมาครั้งแรก ถามว่าได้อะไร ได้ แต่ไม่ไม่เยอะเท่าครั้งนี้ค่ะ เพราะว่า ครั้งนี้ด้วยสถานที่ สัปปายะ สายน้ำขุนเขา บรรยากาศ ความเป็นอยู่ อันนี้เป็นเป็นหลักสำคัญด้วยในการปฏิบัติ แล้วก็ พอปฏิบัติไปวันแรกๆ มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น ก็มองตัวเองว่า เรามาครั้งนี้เราไม่ได้อะไรอีกแล้วเหรอ ด้วยความ ด้วยความอยาก ด้วยความอยากว่า เราอยากให้เป็นแบบนั้น เราอยากให้เป็นแบบนี้ แต่พอสุดท้ายเราไม่เราเราไม่ได้ เราก็เกิดความ ความท้อนะคะวันแรกอะเราว่า เอ๊ะ มาครั้งนี้จะเหมือนครั้งก่อนอีกเหรอ แต่พอ สุดท้ายแล้วปฏิบัติไปปฏิบัติไป มันยิ่งเห็น เห็นธรรมที่เกิด เห็นสภาวะที่เกิด เพราะอาจารย์แม่บางบางอย่างเราเราติด เราล็อกอยู่ ก็ได้อาจารย์แม่มาปลดให้เรา ทำให้ เราได้รู้ว่า สิ่งที่เราแสวงหาเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไกลตัวมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ มันอยู่ที่ตัวเราตลอดเวลา แต่ว่า ด้วยความ หลง ด้วยความเผลอเลอหรือด้วยความ ไม่มีสติ จึงทำให้เราไม่ไม่ได้เห็นตรงนี้ มาครั้งนี้ก็ได้เห็น ตัวเอง ได้เห็นการเกิดอสุภะ ได้เห็นความเกิดดับ ของกาย ได้พิจารณากายว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่คนชื่อนี้ มันแค่เป็นสักว่าธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ สักวันหนึ่ง พอเราเสียชีวิตลงไป กายตรงนี้มันก็คืนสู่ธรรมชาติหมด ทำให้เรา ปลงและเราปล่อยวางได้ว่า เราจะไปยึดทำไม ในเมื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ของของเรา เราบังคับไม่ได้ เราไม่อยากให้ให้แก่ เราไม่อยากให้เจ็บ เราไม่อยากให้ตาย เราก็ทำไม่ได้ พอสุดท้ายแล้วเราก็ต้องปล่อยวาง โอกาส ดีที่มา มาอยู่แล้วเราเราได้รับความความรัก ความเมตตา ความอบอุ่นจากแม่ๆทุกท่าน จึงทำให้เราปฏิบัติและอาจารย์แม่พยายามเคี่ยวเข็นเรา ในด้านปฏิบัติ อาจารย์แม่จะพยายามไม่ให้เราทำอะไร ให้เราปฏิบัติอย่างเดียว ก็มามองย้อนกลับว่า เอ๊ะ เราไม่ไม่ใช่ลูกอาจารย์แม่ ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขอะไรเลย แต่ทำไมอาจารย์แม่ถึง เคี่ยวเข็นเรา พยายามให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติ ทีนี้เราเข้าใจแล้ว เราเข้าใจคำว่า สายเลือดทางธรรม ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย เกิดความประทับใจค่ะ ที่ที่พูดนี่มันคือปิติ ปิติที่ที่ได้มามา มาเจออาจารย์แม่ มาจะเจอแม่แม่ทุกท่าน เพราะว่า ครั้งนี้ได้ ได้อะไรกลับไปเยอะ ได้ไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกยังไงที่จะอยู่ได้โดยเราไม่ทุกข์ เราได้ไปรู้สติเท่าทันตัวเอง ว่าในสิ่งที่เกิดกับเราเนี่ยมันคือมันคือ มันคืออะไร เมื่อเราโกรธแล้วนะเราเราโลภไปแล้วนะเราหลงไปแล้วนะอะไรอย่างนี้มันจะได้ไปเตือนตัวเอง ต่อไปภายหน้าค่ะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์แม่
ค่ะสาธุ สาธุก็ปฏิบัติได้ ความต่อเนื่องของการปฏิบัติ ก็ รู้เห็นเป็น ธาตุ เราเห็นเป็น สายเลือดญาติธรรม ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าถึงไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ ญาติธรรมเนี่ยยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ฝ่ามาก การที่เห็นธาตุนั่นก็คือเห็นลงเป็นปรมัตถ์ ว่ากายนี้เป็นธาตุจริงๆ แล้วก็กายนี้ เห็นลงไปว่ามันไม่ใช่เป็นเราจริงๆว่าถ้าเป็นเราเราต้องบังคับได้ อย่าเกิดอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายแล้วก็เห็นลงเป็นธาตุว่า ธาตุภายในของเราคือธาตุดินน้ำไฟลม ก็ธาตุกับข้างกับกับธาตุข้างนอกมันก็เป็นธาตุอันเดียวกัน ธาตุข้างนอกก็ดินน้ำไฟลมเราอาศัย อยู่ได้กับ ธาตุข้างนอกกับธาตุข้างในต้อง ผสมกลมกลืนกันเหมือนกันอย่างเช่นว่าเรามี เรามีธาตุดินธาตุกายของเราดินดินก็เดินบนดิน สัตว์ทั้งหลายก็ตายทับถมแผ่นดินซากพืชซากสัตว์ก็ตายทับถมลงไปเป็นเป็นแผ่นดิน ทำให้ดินมันสูงขึ้นเราก็กลายเป็นธาตุดินในต่อไป นี่พระพุทธองค์ท่านก็ได้ ตรัสไว้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดของคนเรา เวียนว่ายตายเกิด กระดูกกองเท่าภูเขาแต่ก็น้ำตาเท่ากับน้ำตาในมหาสมุทรในทะเล ที่มากอ่ะ ที่การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ มากมายกายกองเหลือคณานับ เรามี สามีมีลูกมีภรรยา ก็เหลือคณานับในการเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็คือว่าธาตุดินก็ไปสู่ธาตุดินธาตุน้ำก็น้ำภายนอกเห็นไหมน้ำที่เราขุดขึ้นมาใช้น้ำแร่น้ำบ่อน้ำกรองน้ำอะไร ถ้าเราไม่มีน้ำข้างนอกไม่มีน้ำกินเราขาดน้ำกินเราก็ชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้ ต้องอาศัยกันทั้งหมด น้ำก็ต้องสะอาด น้ำสะอาดก็มีน้ำที่จะใช้เป็นการเกษตร ก็มีก็ต้องอาศัย น้ำแต่ไม่มีน้ำนี่ก็ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันมนุษย์ มีน้ำเราก็ว่าธรรมชาติข้างในกับธรรมชาติข้างนอก มันผสมกลมกลืนกัน แต่อยู่กันได้ ธาตุไฟก็เหมือนกันถ้าเรามีแต่ เย็นหนาวอย่างเดียวหนาวเหน็บก็มีเชื้อโรคมาก มีเชื้อรามีเชื้อโรคที่เกิดจาก ความเย็น ไม่มีไม่มีแสงไม่มีความร้อนแสงอาทิตย์เลย มันเราถ้าไม่มีความร้อนไปในกายถ้าไม่มีธาตุไฟก็เผาผลาญอาหารก็ไม่ได้ไม่ย่อยนั่นก็คือว่า เหมือนกับว่าเราเห็นความนำร่องเห็นเห็นความเห็นถ้าเราเห็นธาตุในเราก็เห็นธาตุนอก เราถึงรักสภาพแวดล้อมเราถึงรักธรรมชาติ เราถึงไม่ทำลายธรรมชาติเนี่ยคนมีธรรมคนมีธรรมถ้าเข้าใจตัวเองก็เข้าใจสิ่งแวดล้อมเข้าใจบุคคลอื่นเข้าใจจิตของตนเองก็เข้าใจจิตของคนอื่นเข้าใจสภาพแวดล้อมกายภายในกาย ดินน้ำไฟลมข้างในเราก็เข้าใจดินน้ำไฟลมข้างนอก ลมถ้าเราไม่ขาดถ้าเราขาดหายใจเพียงแค่สามนาทีห้านาทีเราก็อยู่ไม่ได้แล้วในความอึดอัด เพราะนั้นเราในเวลามีขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น พี เอ็ม สาม ฝ่าหายใจเข้าไปก็ ไม่สะดวกแล้วไม่คล่องแล้วตกสุขภาพแล้วเนี่ยที่เรา ที่ว่า พอเราโตขึ้นเราถึงรู้จักรักษาสภาพแวดล้อมไม่ว่าป่าไม้ภูเขาตามน้ำมันจะสมดุลกันถ้าเราทำลายป่ามาก เราเราตัดต้นไม้ที่มันอยู่บนภูเขาต้นใหญ่ๆก็มันไม่มีรากจะดึงดูดน้ำไปใช้ต้นน้ำลำธารมันก็ไม่มี เวลาเราไปธุดงค์ในป่าแม้เราไปธุดงค์ในป่าเขาลำเนาไปเพราะว่าเอ๊ะทำไมบนเขายังมีน้ำยังมีตาน้ำไหลลงไปสู่ที่ทำ อืมรากพืชเก็บน้ำไว้แล้วก็คายน้ำออกมาน้ำก็ น้ำก็มีให้เราได้งาบไปอยู่ที่ในภูเขา ต้นน้ำลำธารเราไปอยู่ ก็กลายเป็นน้ำตกขึ้นมาแต่ถ้าว่าทำไมเวลาเรา ทำลายต้นไม้ลำต้นไม้หมดลำธารก็ไม่มีน้ำตกก็ไม่มีน้ำตกก็เอือดแห้งไปเลย กลายเป็นภูเขาโล้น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 ทีนี้เวลาฝนตกลงมาก็มันจะดินลงไปหมด จะธาตุดินลงไป พอดินไม่อยู่ไอ้ไอ้หินที่อยู่ในดินมันก็ ลื่นตะไหลตะลักลงมาเป็นเป็นดินสไลด์นั่นแหละก็ถึงว่า เรารัก ร่างกายของเราก็รักธรรมชาติ เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันจะต้อง ผสมกลมกลืนกับธรรมชาติ เวลาเราปฏิบัติไป นี่ก็คือนำร่องไป นั่นคือการเข้าใจถูกนะเวลาเราทำไปทำไปเนี่ยอาจารย์แม่ก็เคยประสบพบเจอมามากแล้วในในในการพิจารณาแบบนี้ก็ทำมาก่อนแบบนี้มันก็เกิดแบบนี้แล้วก็อสุภกรรมฐานที่เราเปลี่ยนพยายามว่า ผมขนเล็บฟันหนังได้ กายคตาสติหนึ่งอสุภกรรมฐานสิบนี้ก็จะเกิดต่อเนื่องจากฐานกายเองถ้าเราเห็นอสุภะข้างในของเราตัวเองนี้มันยิ่งกว่าเห็นข้างนอกอีกพอเห็นข้างนอกเห็นเท่าไหร่มันไม่สลดเห็นเท่าไหร่มันไม่สลดสลดนะก็เพียงแต่นิดหน่อยแต่ก็มันลืมแท้อารมณ์เพลิดเพลินมันมากกว่า พอทีหลังอารมณ์เพลิดเพลินมันมากกว่าอารมณ์ความสนุกรื่นเริงมันมากกว่ากามคุณมันมากกว่ามันก็เลยเอาไม่อยู่ สลดเพียงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลาเขาตายก็ก็ไปอ่านศพกัน ในสลดคนนั้นตายคนนี้ตายแต่ว่าแค่ชั่ว นะแป๊บเดียว สู้อำนาจของกามคุณไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเห็นภายในของเราเนี่ยเห็นชัดภายในของเราเนี่ยมันยิ่งกว่าไปมันยิ่งกว่าเห็นภายนอก อรูปะมันก็จะเต็มรอบของของที่เราเห็นภายใน แล้วก็จิตมันก็จะสงบเข้ามาควรจะอุดตัวเข้ามา สู่ความ สลดสังเวช ก็ปฏิบัติไปจนว่าธาตุข้างนอกกับธาตุข้างในมันผสมกลมกลืนกันว่าราบเหมือนหน้าคลองอาจารย์แม่ก็เคยเคยเจอป่าเดินเดินไปเดินไปรับอาหารที่หอประชุม พอพออยู่อยู่กายของเราเนี่ยมันจะอันเดียวกับธรรมชาติข้างนอก กับป่าไม้ ต้นไม้ภูเขาอะไร ดินน้ำไฟลมข้างนอกมันเป็นอันเดียวนะครับเรามันมันราบเหมือนหน้ากลองไปเลยมันเป็นอันเดียวกันหมด ถึงก็ เราก็คิดว่าโอ้ถ้าว่าจิตเป็นแบบแบบนี้มันก็สบายมันก็โล่งโปร่งนะสิ มันเบามันโล่งโปร่งนะก็เคยไปถามหลวงพ่อจำเนียร นะเอ๊ะจิตมันเป็นแบบนี้นะมันเดินเดินไปเดินเดินมันก็ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ราบลงเหมือนหน้ากลองตั้งกายเราอะไรก็เป็นเป็นธรรมชาติรู้สึกว่าเป็นมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดมันไม่มีความแยกออกไปว่า เราหรือว่า หรือว่าใครมันไม่มี ก็ ตรง นี้ก็เคยเป็นแม่ตอนบวชอยู่ในช่วงระยะห้าปีนั่นแหละ อยู่ในช่วงนวกะก็เพียรอยู่ในป่า แล้วเราก็ เห็นจุดนี้กันมาสิ่งที่เราเกิดมาแล้วภาวะธรรมที่เราเกิดได้มาอันไหนที่มันปิ๊งมันมันมันประทับใจไม่รู้ลืมแต่ถ้าว่าเราเรียนปริยัติอย่างเดียวถ้าเราไม่ปฏิบัตินั้นพอนานไปมันก็ลืมมันก็ต้องพูดอยู่บ่อยๆมันไม่ลืมแต่ว่าถ้าว่านานไปก็พูดลืมแต่เวลาเราปฏิบัติกิเลสมันแก่กล้ากิเลสมันมากกิเลสมันมากก็นึกจะนึกปริยัติก็ไม่ได้ต้องนึกแต่ว่าเรื่องกิเลสในปัจจุบันที่กำลังเกิดอยู่เท่านั้น ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรไปไปนึกบัญญัติก็ไม่ได้ไปนึกบัญญัติที่บัญญัติว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกต้องต้องรู้สภาวะลงลงปัจจุบันในขณะจิตหนึ่งจิตหนึ่งเท่านั้นถึงจะมีความ จำนานและก็เข้าใจเรื่องกิเลสอย่างตรงแท้แน่นอน จนว่าเรา ซักฟอกกิเลส ทำความเข้าใจเรื่องกิเลสจนว่าออกไปจาก จิตได้นั้น ก็คือว่า มันก็ต้อง เพียรกันที่นำร่องไปอย่างนี้แหละเราว่าเราได้ดูว่าของเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราได้มาจากอำนาจอำนาจของความเพียรนะเพราะว่าถ้าเราอยู่แม้เราอยู่ทางโลกที่เรายังไม่ได้เข้ามาปฏิบัติเราจะไม่เห็น พอเรามาใช้ได้กายวิเวกจิตวิเวก แล้วก็มีหมู่คณะ ผู้ผู้ปฏิผู้ประพฤติปฏิบัติดี เราอยู่ในความเพียรมากรรมอย่างต่อเนื่องตลอดเราก็จะ เห็นภาวะธรรมขึ้นมาเรื่อยๆบางทีเราก็ ตกใจว่านี่เรานึกเอาเองหรือเปล่า มันก็ มันก็เป็นสภาวะเนี่ยเวลาเป็นกิเลสมันก็นึกเอาแต่เวลาเวลาไม่เป็นเวลาเป็นเป็นกิเลสมันนึกเอาเวลาเราจะก้าวทำความเข้าใจเรื่องกิเลสจิตมันก็นึกเอาเหมือนกันแต่ว่ามันนึกไปคนละอย่างมันนึกไปคนละละละอย่างอันนี้มันจิตที่เรามันมีสมาธิสนับสนุนแล้วไปปามปอปะพอมันนึกผุดขึ้นมามาได้ก็มันจะเป็น ฝ่ายธรรมฝ่ายธรรมที่มาอบรมเราให้ให้เราไปเห็น เห็นทุกข์เห็นโทษของ ของโลกีที่เราเคยผ่านมาที่มันมันให้ความเผ็ดร้อนอย่างไรบางตัวก็นึกออกว่า อ่า ถ้าพูดถึงจุดนี้เราเกิดเราเราจะมีน้ำตาไหลหรือเรา เราน้อยใจหรือว่า เราเราทุกข์อย่างสาหัส แต่ว่าด้วยความเมตตาด้วยความเกื้อกูลจิตพื้นฐานเดิม ก็ต้องกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ว่าไอ้ความ รักแล้วก็ตังรักตังแค้นและก็ตังน้อยใจมันยังมีอยู่ มันอยู่พอเรารู้ทันเรื่อยๆเราก็ต้องมา ใกล้ควรถึงถึงเหตุถึงผลว่าทำไมเราต้องน้อยใจทำไมเราต้องมีในจุดนี้มันมันเป็นอย่างไรมันเป็นที่มาที่ไปอย่างไรเราจะล้างจุดนี้ออกได้อย่างไรพอสักวันหนึ่งพอเราเปลี่ยนที่เรา เราเราเราปิ้งขึ้นมาแล้วเรารู้แล้วเราเราเราวางเราวางไปก่อนแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เราก็ต้องมันโผล่ขึ้นมาอีกแล้วก็มันมันอาจจะสรุปปัญญาให้เราได้เพราะว่าอำนาจของการฝึกเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะไป ชำระสะสางล้างกิเลสมันปิ้งขึ้นมาสักตัวแล้วก็เราก็ได้ถอนเหมือนกับว่าอดีตถึงมีก็เหมือนไม่มี ถึงถึงถึงมีความรักความชังความเศร้าก็เหมือนกับสิ่งนั้นได้ผ่านไปแล้ว สิ่งนั้นเหมือนกับว่านอนหลับฝันไปพอตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไร เราจะเอาความฝันมาเป็นเราเป็นอารมณ์ตลอดมันก็ไม่ได้ บางอย่างความฝันนี่มันก็เกิดจากธาตุในร่างกายของเรานี่ไม่ปกติอาหารย่อยไม่ดีมันก็เกิดอึดอัดมันเหมือนผีอำแต่จริงมันเป็นธาตุของเราธาตุดินน้ำไฟลมมันเดินไม่เสมอและก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเทพนิมิตบางที เดี๋ยวมีมีเทพนิมิต มีเซนส์ก็เรียกมีเซนส์มีมีมีบอกล่วงหน้า บางทีเราสุขภาพดีอะไรดีอาหารก็ไม่กำเริบอะไรดีดีก็ไม่กำเริบ ก็ ก็มีเทพนิมิตให้เราได้บอกบอกให้เราได้รู้ล่วงหน้าเพื่อเราได้เตรียมระวังหรือว่าบางทีเราพอรู้แล้วเราก็เป็นทุกข์และเราวิธีป้องกันอย่างไรเราก็พยายามที่จะ รักษาศีลแล้วก็ทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานไม่พอแล้วก็ต้องรักษาศีลแล้วก็ต้องเข้าสู่การภาวนาถึงจะสู้ ได้ถึงบางทีก็วิบากกรรมอันนั้นก็อโหสิกรรมไปบางทีก็ กรรมเหล่านั้นก็เปลี่ยนหนักเป็นเบาด้วยกรรมอำนาจอำนาจของรักษาศีลแต่ถ้าผู้ปรับผู้ แต่ถ้าผู้ที่ว่าไม่เชื่อบุญเชื่อบาปนี้เออทำไมเราทำบุญแล้วยังเรายังเกิด เป็นอย่างนี้อันนั้นก็คือว่าเรายังเข้าไม่ถึงธรรมแต่ว่าสิ่งที่เราได้ที่เราได้มาทำบุญและเราได้อธิษฐานอันนี้สงเกิดยิ่งใหญ่กว่า กว่าที่เรา ตรงนั้นก็คือเราได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมและเข้าเข้าใจธรรมะอันลึกซึ้ง และก็ เข้าใจวิบากกรรม เข้าใจผลบุญที่ให้โดยโดยทันทีในการที่ว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติและเราเข้าใจ ผลบุญที่ให้เพราะเราปรารถนาทั้งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติบางทีมนุษย์สมบัติเราได้มาแล้วเราสมหวังมาแล้วกับครอบครัวกับการงานกับอาชีพอะไรต่างๆกับเพื่อนฝูงอะไรก็ไม่หักหลังกันเราสมหวังมาแล้วแต่ว่าเราปรารถนาอีกสูงขึ้นไปอีกก็คือว่าเราได้สวรรค์สมบัติมนุษย์ นิพพานสมบัติการที่จะได้มันสวรรค์สมบัตินี่ก็ต้องผ่านมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติแต่การที่จะได้พระนิพพานสมบัติก็ต้องผ่าน สวรรค์สมบัติเพราะฉะนั้น นิพพานสมบัติเราก็จะต้องมาภาวนา มาภาวนาให้สูงยิ่งขึ้นไปแล้วก็ ทำความเข้าใจเชื่อในบุญเชื่อในบาป เชื่อในบุญเชื่อในบาป เสร็จแล้วก็ การปฏิบัติ ให้ผลในภาวะของสภาวธรรมที่ให้เราเข้าใจธรรมะอันลึกซึ้งให้ถึงแก่นอย่างเช่นว่าเราเข้าถึง ธาตุเนี่ยเราก็เข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาเราเห็นกายเราลงเป็นธาตุก็เห็นเข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนาเราเห็นกายเราเป็นอสุภะเราเห็นความกิเลสเกิดดับเราเห็น จิตเป็นกลางเราเห็นพระไตรลักษณ์เนี่ยเราก็เข้าเราจะเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาเราเข้าถึงการฝึกจิตเราเข้าถึงความฝึกจิตรู้จักตัวโลภตัวโกรธตัวหลงตัวอิจฉาพยาบาทและก็พยายามกำจัดแล้วก็ละความตนีอยู่ทำความเพียรอยู่เนี่ยคือประโยชน์มหาศาลที่เราได้เพราะเราได้เข้ามาปฏิบัติอย่างนี้นั่นเลยก็กรรมบางตัวก็อโหสิกรรมบางอย่างก็อโหสิกรรมไปเลยกรรมบางอย่างก็ให้ผลน้อยเพราะก็ได้รับบุญได้รับกุศลในเรื่องของการปฏิบัติ ก็ ตรงนี้เลยก็สิ่งที่ได้รับเพราะว่าเรา เดินไปตามลำดับบางทีก็ภาวะของเรามันถึงแล้วที่จะได้ปฏิบัติแต่ว่าถ้าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ ให้เราได้ทุกข์ เราก็ไม่สาเราก็ไม่เข้ามาในภาคปฏิบัติได้ เพราะนั้นสิ่งต่างๆก็เราถือว่าเหตุปัจจัยที่ให้เราได้เห็นธรรมะ แต่เรากลับกันว่าเป็นเหตุปัจจัยที่ให้เราเห็นธรรมะ แต่บางอย่างก็ธรรมะต้อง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 ลงทุนลงแรงและก็ต้องเสียเงินเสียทองเหมือนกันในการฝึก อาจารย์แม่ก็ประสบพบเจอมาเยอะอย่างก็ว่าเราช่วยคนโปรดคนให้ได้ขึ้นมา สักคนได้เป็นได้มนุษย์สมบูรณ์สักคนบางทีเราก็ต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องแรงงานหรือเรื่องปัญญาก็แล้วแต่ว่าเราจะช่วยในทางด้านไหนเกื้อกูลไปในทางด้านไหนแต่เราเกื้อกูลไปในทางด้านปัญญา ก็ ก็ได้ เกื้อกูลไปในทางเรื่องเงินเรื่องทองถ้าเรามีมันมีทองพอที่จะช่วยได้ให้คนนี้ ผ่านขึ้นมาให้มีชีวิตดีขึ้นให้พ้นจากทุกข์ไปตรงนี้ช่วยได้ทองก็ เราก็ต้องยอมเสีย อย่างเช่นหลวงปู่หลวงพ่อเขาก็ช่วยกันมาเยอะที่เราสังเกตว่า เดี๋ยวไปบริจาค สร้าง บ่อเอินทองก็ญาติโยมก็ ถวายมามากมายอย่างหลวงอย่างหลวงตามหาบัวท่านก็ช่วยชาติ แล้วก็ สร้างโรงพยาบาลบ้างสร้างโรงเรียนบ้างดูแลอุปถากอุปถัมภ์ของวัดที่ได้มีรายได้น้อยแต่ก็ทำความเพียรถ้าว่าวัดไหนเดินจงกรมวัดไหนมีที่เดินจงกรมมีที่ หลวงตาไปเห็นก็วัดนั้นก็ หลวงตาก็จะอุปถากให้เงินไปใช้ให้ให้ได้ทำความเพียรได้อย่างสะดวกคล่องไม่ต้องแสวงหาอยู่นั่นก็คือหลวงตาช่วยอุปถัมภ์อุปถัมภ์อันนี้สงส์ของผล ที่ได้เอินได้ต่อมาเยอะก็ก็ทำบุญญาภิสังขารไว้แต่ว่า ทั้งชีวิตแต่เมื่อเมื่อเวลาเราจะเสียไปบ้างเราก็ต้องเราถือว่า เราเราหาไว้ไว้เพื่อแก้ปัญหาชีวิตของเราเมื่อเราเกิดวิกฤตขึ้นแค่นั้นเราก็ทำใจได้หรือว่าเราก็ถือว่า สิ่งที่เกื้อกูลกันนี้ ก็ทดแทนความเสียอกเสียใจได้หรือว่าสิ่งที่เราเสียไปนี้เพื่อธรรมะเพื่อคุณธรรมของเราเราก็ทดแทนได้เราก็บางอย่างก็เสียบางอย่างก็ต้องเสีย ทางธรรมก็เหมือนกันเราก็ต้องเสียการที่เรา ก้าวมาอยู่ในช่างวัดช่างวาบางอย่างเราก็ต้องเสียเหมือนกันเราก็เสียตรงนู้นเราก็เสียตรงนี้ก็เสียมากมายในการที่จะสละ แต่ว่า เสียแล้วถ้าเราเข้าใจธรรมะมันฟ้างจิตเราดีเราเรียกว่าจิตเป็นกุศลพอจิตเป็นกุศลกุศลสะสมเข้าสะสมเข้าจนว่ากุศลเหล่านั้นน่ะเต็มรอบขึ้นมา ดีขึ้นมาการที่ว่ากุศลเหล่านี้เต็มรอบมันก็กลายเป็นว่าได้กุศลนะมันละกิเลสไปแล้วมันละกิเลสตัวหยาบไปแล้วมันละกิเลสอ่า มันละกิเลสไปไปไปได้มากแล้วในสิ่งที่ชั่วทั้งหลายนั้นเพราะว่าจิตเป็นกุศลน่ะการจิตเป็นกุศลมันตรงกันข้ามกับกับความจิตที่เป็นอกุศลดิพอจิตอกุศลพอจิตกุศลมากก้าวมากก้าวกุศลเต็มรอบมันแล้วก็เพราะว่าปกกุศลเต็มรอบพอมาพลิกเป็นเป็นอกุศลดีมันจะเห็นเป็นคลางแล้วทีนี้มันจะเห็นลงพระไตรลักษณ์แล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติก็เดินมาถูกทางแล้ว